เอาเลย
เราพูดฟังไทยรู้เรื่องไหม
ได้ค่ะ
ไอ้นี่ชื่ออะไรอลิสาไหม มาข้างในนี่นะครับที่เจ้าที่ตำรวจชุด PCT นะครับ เป็นศาลเป็นหมายจับของศาลอาญาพระโขนงนะครับ ที่ 113/2568 ลงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับให้จับกุมมิสซูซู สัญชาติจีนนะครับในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยการแสดงตนเป็นคนอื่นร่วมกันเป็นอั้งยี่ร่วมกันเป็นซ่องโจรนะครับ สิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับเรามีสิทธิ์ที่ให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับมีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติทราบหรือขอพบทนายความนะ เนื่องด้วยเราเป็นคนจีนต้องการล่ามแปลภาษาไหมครับ สามารถรับฟังแล้วก็ภาษาไทยรู้เรื่อง โอเคนะครับไม่ต้องการล่ามแปลภาษานะ คนที่สอง
หมายจับนะครับศาลอาญาพระโขนงนะออกโดยสน.พระโขนงนะครับ นางสาวอนิสาลั่นกระโทกนะเลขบัตร113
เดี๋ยวนะคะไม่มีหมายเรียกก่อน
ไม่มีครับมีหมายจับ ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นคนอื่น ร่วมกันเป็นทั้งยี่ร่วมกันเป็นซ่องโจรนะครับก็มีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะ ก็มีสิทธิ์ติดต่อญาติตามเวลานะครับ
พี่เอกไปกับพี่โยพี่ไปกับพี่ออฟไปพี่เอก
ไป
ให้ค้นบ้านเลขที่นี้นะ129/14โครงการหมู่บ้าน อินดี้4บางนาอันนี้คือบ้านเราถูกไหม บ้านที่เราอยู่นะ สารวัตรและทีมงานก็จะพาขอบคุณนะโอเคไหม ไม่ติดขัดนะเดี๋ยวค้นเสร็จปั๊บเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมีการ
明白吗？就要管理吗？
มีคนอยู่ในบ้านไหม
เดี๋ยว
ใครอยู่ในบ้านไหม
ดูด้วยกันนะ
ของใคร
นี่ของใคร ถามก่อนว่าของใคร
อันนี้เราเคยซื้อมาค่ะแต่มันนานมากแล้ว
ซื้อมาทำอะไรครับ
ซื้อมาส่งให้ เพื่อนที่อยู่มาเลเขาให้ซื้อ
ส่งอะไร
แต่เราเป็นคนซื้อใช่ไหม เราเป็นคนซื้อให้
เราไปให้อีกคนหนึ่งซื้อ
แต่มันอยู่ที่เราไงตอนนี้อยู่ที่เรา
ค่ะ
จะส่งให้ใคร
เป็นธุระจัดหานะ ชนะเราเป็นธุระจัดหานะ
อย่าอ้ำอึ้งอย่าอ้ำอึ้งนะ
เข้ามาซิมเต็มบ้านบัญชีเต็มบ้านเงี้ยนะ คาหลักฐานขนาดนี้ยังจะเฉยไฉนะ ก็ดูเนี่ยมีทีวีนี่ก็ดูข่าวอยู่นี่ คอลเซ็นเตอร์ตอนเนี้ย ไม่ต้องมาโกหกผมว่าสีเทาสีอะไรอะ คุณรู้ว่ามันทำอะไร อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งถ้ายังให้ความร่วมมือไม่เต็มที่อย่างนี้ เราก็
ลงมาลงมา ออกมา ลงมา ลง ลงมาลงมาเจ้าที่ตำรวจนะ
ไม่ทำอะไรเลยพี่
พานี่มาเปิดบัญชี
พี่เขามีอยู่แล้วครับ ผมไม่ทำอะไรเลยพี่
ไม่แล้ววันนี้พาเขามาทำอะไร
ผมมารับเขาเฉยๆครับ
มาทำไปแล้วไม่ทำอะไร
มารับไปเพื่ออะไร
เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรมาพัก รอ
ก็คือเปิดบัญชีแล้วต้องสแกนหน้าถูกไหม
ใช่ครับ
เพื่อให้ใช้ได้เกิน50,000
น่าจะประมาณนั้นแหละอันนี้ผมก็ไม่รู้
โอเค
เอากันตรงๆเลย ไม่มีบัญชีเยอะไปหมดเลย
อันนี้เมื่อก่อนคือขายให้คนมาเล
อืม
แล้วก็พัก ประมาณครึ่งปีไม่ได้ทำ
อืม
แล้วก็2 เดือนที่แล้วกลับมาขายให้คนที่อยู่ลาว
อืม อืม ขายเท่าไหร่
เขาให้เปอร์เซ็นต์1%
ขายเท่าไหร่ไม่รู้
เขาแค่หนึ่งแค่เปอร์เซ็นต์ค่ะเขาไม่ได้ให้บัตรค่าบัญชี
ได้เท่าไหร่
1%
เป็นเงินเท่าไหร่
1%ถ้า1,000ก็แค่
เปอร์เซ็นต์จากยอดใช่ไหมยอดที่เข้าถูกไหมก็คือเงินจากการหลอกลวงได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดือนหนึ่งเราได้เท่าไหร่ รายได้
ประมาณ100,000
ฮะ
ประมาณ100,000
100,000ต่อเดือน แล้วเข้าไปทำอะไร
รู้ไหมคะว่าอาญาเขามันตามเขาไปทำอะไร
ไม่รู้ไม่รู้จริง
แล้วตอนนี้รู้ยัง
ๆเอาโอนเลย
รู้จัก call center ไหม